นับว่าเป็นข่าวเศร้าความสูญเสียของคนในวงการสื่อสารมวลชนนะครับหลังจากเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราได้รับแจ้งข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นั่นก็คือดร.มนัส ตั้งสุขซึ่งเป็นสื่อมวลชนแล้วก็พิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับอยู่ในแวดวงวงการไทยเนี่ยมาหลายปีคุณผู้ชมหลายท่านได้ติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับช่วงหัวค่ำได้รับแจ้งนะครับว่าได้หมดสติแล้วก็ล้มจนศีรษะนั้นไปกระแทกพื้นนะครับจนเป็นที่มาทำให้เกิดอาการเลือดคั่งในสมองแล้วก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลราชวิถีเป็นการเร่งด่วนนะครับตามรายงานข่าวในเบื้องต้นบอกว่าสาเหตุที่ทำการให้วูบแล้วก็หมดสติจนหัวไปกระแทกกับพื้นนั้นเนี่ยน่าจะเกิดมาจากความดันโลหิตสูงแต่รายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับรอการยืนยันข่าวแถลงข่าวอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืนสองนาทีที่ผ่านมานะครับใน Facebook ของดร.มนัส ตั้งสุขได้แจ้งข่าวร้ายนะครับซึ่งน่าจะหมายถึงคนอื่นน่าจะเป็นคนโพสต์นะครับแล้วก็บอกว่าเจ้าตัวนั้นได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับก็ทำให้ทุกคนที่ทราบข่าวอย่างกระทันหันอย่างผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรุ่นน้องในวงการสื่อมวลชนสักประมาณช่วงหัวค่ำนะครับพอนอนหลับไปตื่นเช้ามานี่แหละครับมาทราบข่าวร้ายก็ใจรู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านก็สามารถร่วมกันแสดงความไว้อาลัยผ่านคลิปนี้ได้เลยครับ